นะที่มาใหม่ก็ขอเจริญพร
จ้าสาวๆนั่งฟ้าพุ่นเขาไปโฮมน้ำเพลินเดี๋ยวเขาค่อยถือแฮอีกรอบนึง
นะญาติโยมนะมาตั้งไว้ที่กองอำนวยการก็ได้นะ ที่กองอำนวยการก็ได้นะก็
ไป
ขอเจริญพรนะทุกท่านที่มา จากคณะไหนครับพระอาจารย์เนี่ย
ไปแม่ตาเขาไป
อ๋อไม่รู้จักมาจากไหนนะก็เยอะแยะเลยนะโอ้โหวันนี้นะก็เจริญพรต้อนรับทุกท่านนะที่มานะเจริญพรต้อนรับไม่รู้มาจากที่ไหนนะก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันนะอาตมาก็อาจจะ ไม่รู้จัก
ใจทำไมไม่ถอดรองเท้าลูกไปถอดรองเท้าก่อน
อ๋อมาจากบ้านพุทธกระสูเนาะมานะสายญาติมาไกล น้องมีลพบุรีด้วยนะก็ เยอะเลยนะสาธุสาธุนะอนุโมทนานะโอ้ญาติโยมทุกท่านนะมาร่วมกันนะยกโต๊ะมานะยกโต๊ะมานะพระอาจารย์ยกเองเลยทีนี้นะ เจ้าวาดยกเอง ไม่เป็นไรโยมนะท่านทำทุกอย่างโยม
สาธุ สาธุ
นะท่านทำทุกอย่างช่วยกันนะเพื่อที่จะ
โอ้ยสาธุนะคะสาธุจ้า
ต้อนรับศรัทธาสาธุชนทุกท่านโอ้มาไกล
สาธุสาธุจ้า
นะบ้านกุดสู่เฮ้านี่แหละนะมาด้วยสายบุญสายศรัทธาต่างๆนะก็อนุโมทนานะครับทุกท่านทุกท่านนะที่มาร่วมด้วยช่วยกันโตนี่พ่อพอเนาะโตพ่อก็ยกมาอีกเด้อมาเพิ่มอีก
สาธุสาธุ ขอโต๊ะอีกค่ะขอโต๊ะอีก
นะท่านโตพ่อก็ยกมาเพิ่มอีกนะหรือว่าง
จ้าตั้งร่วมกันอีกกันจ้า
นะมีโต